อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมื้อนี้มาเฮ็ดอันเฮ็ดหยังก็ล่ะเขาเอิ้นหยังก็นั่น
บายหรืออิหยัง
เขาเอิ้นลีเขาเอิ้นลีมาเฮ็ดลีซอยอาจารย์
อ่าครับผม
มื้อนี้ก็
และและเฮาสิเฮ็ดหยังต่อไปหลังจากเฮ็ดแล้ว
เอา มันก็แล้วผู้ดีบ่มีแต่สิเมื่อสำหรับมันค่ำแล้วเนาะ
<laughs> เอาเอาลำสิ่งซะก่อนก่อนหนึ่งพอ
อืม เอาจักก่อนบ่
ก่อนหนึ่งแม่นครับผมจะลำก่อนหนึ่ง
อ๋อ
สั้นๆจวดมาเลยพออ่าลำสิ่งครับผม เอาหานี่สาก่อนน้อยายสิบรรยายเด้อละเป็นก่อนหลัง ก่อนหลังดับผู้ฟังมันเนืองที่เดินไปหนาก่อนมาต่อโอ้ยได้นอเด้อละเป็นบัดดีบัดดีมาฟังกันก่อนเด้อ ฟังสะถอนฟังลำสิ่งก่อนสิ่งกันทั้งนี้สะก่อนพวกฟอนกับพวกละส้มนั่นมักเมาพวกกินเหล้ามาเที่ยวในงานกินเหล้ามาเที่ยวในงานสำราญหัวใจส่วนในขึ้นนี้ขึ้นนี้หากินหาสีหาสีซ้ำตายคือว่าเกิดมาสัตว์เดียวมีใดอย่างเดียวข่อยบ่เคี้ยวหยอกแน่จะค้ำข่อยบ่เคี้ยวหยอกแน่จะค้ำพวกเสียหมอลำนั่งเต็มทั้งนี้ดีเด้อหายพิษขีนปันใด ปันใดก็ฟังไว้สะก่อนเด้อบางกะจังจอดลำจากเสก่อน ทำนองแบบบันสุดยอดทำนองแบบบันสุดยอดฝากรักมาบอกออกจากหัวใจน้องอยู่เต้นคู่กับใคร น้องอยู่เต้นคู่กับใครแล้วขยับมาใกล้เป็นคู่สิ่งการความบันเนื้อความสนุกความบันเนื้อความสนุกปลดปล่อยความทุกข์ไปให้กับนางสนใจเวลาไปว่างอยากคุยกับนางคุยตัวต่อตัว แม่นผัวดื้อเป็นกันแน่ แม่นผัวดื้อเป็นกันแน่ดื้อมานำกันเป็นเบื่อนเป็นโมใจพี่อยากหูคัดของอยู่ในอดบ่ได้เด้อส่งคำถามอภัยเด้อนางอย่าสั่งความเบาหยุดกินข้าวมาย่ำเศร้าลำเศร้าลำมาเว้ากันใหม่ไม้ตาเจ้าไว้สร้างแจ้งจังนี้ ปีนี้พี่ยังเหมือนเก่าปีนี้พี่ยังเหมือนเก่าแบบไหนก็เอาทำได้เหมือนเดิมเจ้าเก่าพาให้เพลิดเพลินเจ้าเก่าพาให้เพลิดเพลินโลกเขาเจริญก้าวหน้าทุกวันเอามัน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 เอามัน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 แฟนเก่าหมอลำพบกันอีกที ในงานดีมีแต่แนวดี แนวดีก้าวหน้าก็ก้าวโพดมโพเฒ่ามีหน้าซื่นบานพวกหน้าหานฟ้อนซอยหมอลำพวกหน้าหานฟ้อนซอยหมอลำเอาบุญน้ำกันเสพงั้นกันพร้อมยามเศร้าฟ้อนพากันไปนางหันหลังเพลงเหล่าซุ่มเจ้ามวนหลายเมียบ่หายก็พี่ยามเมาผัวบ่หายก็เมียยามเมาเนื้อเขามานำนางแนมเอาไว้ไปเด้นั่นหันหน้าหันหลังหันหลังเนื้อย่านเมียดาทางมันเถอะหน้าเมียหายยาสวน ทุกคนเข้าใจกันแล้วทุกคนเข้าใจกันแล้วแนวยามมีบุญเฮาต้องมวนซื่นชีวิตของเฮาให้มันปาเปิมแนวหายให้ไผนี้แนวหายให้ไผนี้เกิดมาทั้งทีกับเขาสาวบ้านสาบานหาความสำราญสำราญเอาไว้สะก่อนอย่าไปรอคอยในวันข้างหน้าดีหายส่องบ่เห็นดีหายส่องบ่เห็นเฝ้าเต้นเฝ้ายองเอาเด้อดูพี่ บัดตายเป็นผีแนวคนยาน อีกก่อนหนึ่งเด้อพอ เอาฮานี่จุกจุกเข่าสาวก่อนฝนกายจุกจุกเข่าสาวก่อนฝนกายพนาไล่วัดเบียดแค้นเจ้ายาวถอนโอ้ยนั่นนานั่นนาไผสนใจเด้อละแม่นอยากโห อยากโหให้ลงมองกันรอหมอแค้นเตรียมเด้อละแม่นท่าจอท่าจอนี่ละพอฟังเม็ดก่อนล่ำเด็ดเด้อแม่นเขาเขียนเขาเขียนผาเขียนเขียนคนฟังบ่พ้นเด้อแม่นงานสร้างงานสร้างซุ่มพันเขาแต่งเขาแต่งเขาแต่งตั้งแต่มาเด้อแม่นป่าเหี่ยวป่าเหี่ยวบาดเกี่ยวไข่สิ้นจากผู้จักเด้อละแม่นต้องจิ้มต้องจิ้มจิ้มรสกลมกลมพาละลายไผ่สนออดอ่อนพันแหวมีกวาลาเด้อละแม่นโยนแก้วโยนแก้วแสนคนบ่ทอพาละลายตั้งท่าจอท่าจอสอนน้องวานสวงลาดสีเด้อแม่นถึกปวงถึกปวงบ่ต้องห่วงบัดศพยกที่นี้เด้อละแม่นบทหนักบทหนักนักกีฬาลำเพทั้งไทยกำเด้อละแบนเมื่อแก่เมื่อแก่เด้อเด้อเฝ้าแน่เฝ้าเด้อแม่เด้อแม่บักน้อยบักแล้วก็ค่อยท่าเบิ่งดูไผอยากเห็นเด้อแม่นอยากโห อยากโหห้อยอิ่มได้โหไผอยากโหขายับมายับมาอย่ารอเด้อเฝ้าเสียงเขียนเจ้าสาวลงป่งทาน้ำมาหน้าฟาดต้องกองตุ่มใส่กาดอวยหัวลงเลย อวยหัวลงเลย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ <laughs>
โอ้ย